And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเลยนะครับผมในช่วงนี้เนี่ยวันนี้ขออนุญาต รีแลกซ์นิดหนึ่งนะครับผมจากหลังจากที่เราได้เครียดวิเคราะห์ข่าวนู้นวิเคราะห์แพ็คแบบนู้นแบบนี้กันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมวันนี้ขออนุญาตแบบ รีแลกซ์นิดนึงนะครับผม รีแลกซ์ในที่นี้ก็คือว่าเรามาดื่มด่ำกับความสุขที่เราได้ตัวเพิ่มมา อันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องราวของ Epic Free นะครับ Epic Free ที่เราได้กันในช่วงนี้นะครับแต่ว่าขอสลับ ไอ ดี มานิดนึงนะครับผมอันนี้เนื่องจากว่าในคลิปที่ผมได้พูดถึงเกี่ยวกับเทคนิคการเลือกตัว Epic Free ใช่ป่ะเออว่าควรจะต้องเลือกแบบไหนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามขั้นตอนนั่นแหละนะครับก็มีหลายคนคอมเมนต์บอกว่าผมไม่คิดอะไรเยอะเลยครับผมชอบลูนี่จัดลูนี่เลยครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับผมอ้าวก็ถูกครับผมมันก็อยู่ในข้อหนึ่งที่ผมบอกไงนะถ้าเกิดใครชอบแบบมีตัวเลือกพิเศษแบบมีตัวที่อยู่ในใจอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องไปอะไรเลยครับเราหาเป้าหมายอยู่เราเล็งเป้าหมายล็อกเป้าหมายอยู่ปุ๊บนะครับผมพอถึงเวลาออกตัวปุ๊บปั๊บเข้าไปหาเป้าหมายเลยไม่ต้องลังเลไม่ต้องมองซ้ายมองขวานะครับผมใช่ป่ะนั่นคือเป้าหมายของเรานะครับผมผม และและและตอนนี้นะครับผมก็แน่นอนครับเข้ามาสู่เส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี เกลือแมนยูครับก็ไม่ใช่ ไอ ดี สายฟรีนะครับก็มีเติมนะครับและด้วยช่วงนี้เนี่ยก็จะมีโปรทองด้วยผมอาจจะเติมเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวไว้เปิดภาค สองพันยี่สิบหก เผื่อมีตัวของแมนยูติด big time บ้างนะครับผมเอออย่างคุณย่าติด big time เงี้ย ยิงแฮตทริกได้ในนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกอย่างเงี้ยนะเผื่อ เอาเวอร์นิดนึงเวอร์นิดนึงเวอร์นิดนึงเนี่ยเนี่ยอ่ะก็สร้างบรรยากาศแล้วอุตส่าห์นะอุตส่าห์เปิดโยเคเลสฟรีได้นะครับเนี่ยเออนี่ก็เป็นหนึ่งในนักเตะเก่าแมนยูนะเนี่ยเออทีมเก่านะแมนยูถึงแม้ว่าตอนนี้จะ Official Here we go กับอาร์เซนอลแล้วก็ตามนะ <laughs> ว่าไม่เป็นไรถือว่าแมนยูเป็นทีมเก่าเพราะอะไรรู้ป่ะครับทีมเก่า Photoshop หยอกเด้อสีสันสีสันก็ไม่เป็นไรนี่ผมไม่ได้ไม่ได้ใช้ทองเปิดนะมันมีให้เปิดฟรี ไอ ดี ละหนึ่งครั้งใช่ป่ะผมก็เปิดได้มานะโยเคเลสถ้าถ้าใครจำ อี พี ที่แล้วแล้วได้นะครับก็เอามาใส่ซะเลยถือว่าเป็นทีมเก่าดาวินนูเยสก็เป็นทีมเก่านะ <laughs> ตอนนั้นก็เคยทำคลิปเหมือนกันนี่แหละครับนี่คือสีสันของการเล่นแมนยูนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวนักเตะที่วนเวียนเป็นข่าวกลับมาเฮ้ยแต่ตรงนี้ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลแบบรวยมากตอนนี้รู้สึกว่าจะเอาอเล็กซานเดอร์อีซักสักกลินด้วยนะใช่ป่ะซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกโอ้โหรวยจัดๆนะครับผมป่ะเออมีทองอยู่พันสามครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมก็เหมือนจะยังไม่มีตัว Big Time Show Time หรือ Epic ของแมนยูมาให้เราได้ลุ้นกันสักเท่าไหร่นักนะครับเดี๋ยวมันจะมีแพ็คเอ่อ Summer Transfer นะครับแต่ก็มีพวกเอ่ออเล็กซานเดอร์อาร์โนไม่มีตัวแมนยูอาจจะมีการ์ดไฮไลท์นะครับก็เดี๋ยวขอว่ากันอีกทีนึงนะครับผมใน สองพันยี่สิบหก แล้วกันนะครับสำหรับตัวแมนยูที่จะเอามาเสริมทัพสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับขออนุญาตคลิปนี้นะครับเรามาเปิดตามล่าตัวแมนยูกันต่อนะครับผมครั้งที่แล้วเดี๋ยวเอาเอานี้ก่อนเอา Big Time ฟรีก่อนเพราะยังเปิดมีมีมีสิทธิ์เปิดได้อีกนิดหน่อยนะครับครั้งที่แล้วเปิดได้มาเกเรเล่ไปนะครับผมแต่เป้าหมายของเราแน่นอนครับตัวแมนยูมีใครบ้างล่ะครับผมโรเบโตคาร์ลอสถูกปะลาอูใช่ปะไม่ใช่หยอกหยอก <laughs> ฟอร์รันฟานิโตลอยครับฟอร์รันฟานิโตลอยนะครับผมแต่เปิดไม่ได้ไงนะไปเปิดได้อีก ไอ ดี หนึ่งนะฟอร์รันไปเปิดได้ ไอ ดี เนมานะฟอร์รันเนี่ยอืมเสียดายนะร่างแมนยูด้วยเพราะว่าฟอร์รันร่าง epic ที่อยู่ในแพ็ค epic ฟรีอ่ะมันจะเป็นร่างร่างทีมชาติใช่ป่ะลุกไวแล้วก็โลโก้สโมสรเป็นแอตมาดริดไงอ่ะเดี๋ยวขอเปิดอีกสามครั้งแล้วกันนะครับผมเปิดฟรีได้อีกสามครั้งเผื่อได้ฟานิตลอยฟอร์รันมาใส่สานฝันของเด็กผีหน่อยนะครับผมปึ๊บเข้าไปหนึ่งจุ่มไม่ได้ สบายสบายนะคลิปนี้นะครับเปิดไปดูคลิปไปกินข้าวไปเตะตะกร้อไป <laughs> อึ๊บไม่ได้ อ่าอีกทีนึงอีกทีนึงอีกจุ่มนึงอีกจุ่มนึงปุ๊บเข้าไปฟอร์รันฟานิตลอยตุ้มหน่อยไม่ตุ้มโอเครู้เรื่อง เรียบร้อยไม่ได้เลยสักตัว Big Time เก่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอ Big Time ใหม่ของคุณย่าอย่างที่บอก <laughs> เฟอเปอฝันนะครับเปอฝันเออแล้วตัวพวกนี้นะเดี๋ยวผมจะบอกว่าต้องเปิดต้องไล่เปิดนะเนี่ยมันจะหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแยกคลิปไปแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป auto click เลยเนี่ย แพ็คไอ้ด็อกวงด็อกบาร์อีกเนี่ยหกสิบห้าจุ่มเนี่ยจะจะจะปล่อยเหลือไว้ก็เสียดายนะเหลืออีกห้าวันนะหมดเวลา <laughs> หมดเวลาสิ้นเดือนนี้นะครับเนี่ยไอ้ daily game นะครับผมเออมาเรามาที่ Big Time กันดีกว่านี่ Big Time นะครับก็จะมีเอ้ยไม่ใช่ Big Time Epic นะครับก็จะมีสองแพ็คตามเดิมเลยนะครับตามเดิมคลิปนี้บอกแล้วว่าไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมเลือกตัวแมนยูตามเป้าหมายของเราครับผมดิ่งตรงไป target ของเราเลยนะครับผมซึ่งอันนี้ถ้าเป็นสุ่มเราก็ต้องลุ้นให้ได้รูนี่ถูกปะหรืออย่างน้อยๆนะครับได้พอสโกนะครับผมเนี่ยถึงแม้เป็นร่างการทีมชาติก็ตามนะครับผมแต่ก็มีโลโก้แมนยูอยู่ข้างในนะครับผมไป ลูนี่จัดให้ผมหน่อยได้ปะครับผมถ้าสมมุติว่าเราเปิดไม่ได้ลูนี่เราก็เลือกลูนี่ไงอ่า ถ้าเราเปิดไม่ได้ถ้าเราเปิดได้พอสโกเลือกลูนี่แต่ถ้าเราได้ลูนี่เราเลือกพอสโกนะครับผมอ่ะไปครับไป ขอสุ่มก่อนแล้วกันนะครับขอ อะไรเอ้ย เมื่อกี้ภาพหลุดมาใหม่มาใหม่ ฮึบเออลุ้นต่อลุ้นต่อรูนี่ครับเสื้อแดงๆโอ้โห เพชรฆาตพายกระซิบ โอฟานบาสเทนอะเหือ โถ่ ย ไม่ได้ตัวแมนยูแบบนี้ก็ต้องเลือกตัวแมนยูสิครับรออะไรฮะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมใช่ปะล่ะครับอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะว่าพอสโคอ่ะผมก็มีอยู่แล้วนะครับที่เป็นร่างแมนยูจ๋าเลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ร่างทีมชาติอันนี้นะครับผมก็ เลือกลูนี่สิครับผมจะคิดอะไรมากแน่นอนไม่ต้องคิดอะไรมากครับจัดลูนี่ไปเลยอย่ากดผิดแล้วกันนะครับผมนี่ อนาคตก็รอร่าง big time แมนยูไปแล้วกันนะครับมันมี teaser ออกมาตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับว่าน่าจะต้องมีร่างแมนยูนะครับใน teaser การเปิดตัวของลูนี่นั่นเองนะครับผมร่างนี้เอาน้ำจิ้มไปก่อนแล้วกันนะครับอ่ะจัดลงทีมดีครับรออะไรจ๊ะเอาตัวปลอมออกไปก่อนครับโยเกเลสนะครับเดี๋ยวส่งกลับอาร์เซนอลปุ๊บเข้าไป <laughs> อุตส่าห์ได้มาฟรีนะหน้าตัวนั้นนะเอออ่ะ ใส่ไว้ก่อนครับลูนี่ลงคู่กับโอเว่นเป็นไงวะร้อยหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใส่ booster ไปเลย booster เราก็ลงทุนใช้เป็น booster แบบ select ไปเลยครับผม Striker Instinct ไปเลยครับจัดเข้าไปป้าบเข้าไปสวยๆไม่ต้องคิดเยอะนะครับผมขออนุญาตใส่ skill นิดนึงด้วยนะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับขอใส่นิดนึงขอสุ่มไป Rising Shot ซ้ำครับผมเอ่อต่อไป Outside Curler เก็บสิครับพี่อะไรต่อละครับผม Pinpoint ไม่คงเล่นปีกหรอก เอาใหม่ครับซ้ำไปอีกทีหนึ่ง Gamesmanship เอาไว้เรียกจุดโทษครับแล้วยังไงต่อ Chop Turn เก็บไว้ครับเผื่อใช้โค้ดส่งฟรีครับคนละ chop Outside Curler ซ้ำนะครับผมก็ต้องไปต่อเหลือสิบสองครั้ง Track Back ครับเอาไว้วิ่งไล่บอลกลับอืมซ้ำครับมีอยู่แล้ว Fighting Spirit skill มหาชนยอดฮิตเก็บไว้สิครับพี่อ้าวซ้ำนี่หว่าไปยังไงต่อแล้วครับกลายเป็นเปลืองเฉย Knuckle Shot นี่มัน skill พี่โดไม่เอาซ้ำอีกครับ เอา One Touch Pass เอาไว้ทำชิ่งเอาซ้ำอีกครับโอ้นี่เปิด skill หรือท่องกรครับเนี่ย Chip Shot Control เอาไว้ยิงข้ามหัวโอเคเก็บไว้ครับปึ๊บเข้าไป Sole Control โอ้โหสวยจังเลยยังขาด Double Touch นะครับผมเดี๋ยวไปเอาตัวร่างทรงมาหน่อยเนี่ยมีเป้าวะ แพ็คอื่นนี่มีตัวแมนยูให้เปิดตามล่าหรือเปล่าเนาะคันมือเหมือนกันแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น แน่นอนครับมีแต่ตัวบาซ่าทั้งนั้นเลยทำไมไม่มีแพ็คแบบนี้แบบแมนยูบ้างนะเออเป็นแพ็ค big time ของแมนยูไงเป็นแพ็ควน big time ของแมนยูไงเอาฟานนิสเตอรอยฟอร์ลันแรดฟอร์ด big time เก่ามาวนให้เปิดแล้วใส่ในตู้ห้าร้อยตัว <laughs> เพ้ออะไรวะน่ะ <laughs> น่าจะน่าจะเอาวนมาให้เปิดหน่อยนะฮะเออแบบใส่ตัวแบบน้อยๆหน่อยสักยี่สิบตัวในตู้อะไรเงี้ยใส่ big time มาห้าตัวเงี้ยนะเพ้อไปเรื่อยเลยนะคลิปนี้นะเพ้อไปเรื่อย แล้วก็แคมเปญนี่นะแคมเปญของไอ้ไอ้แพ็ค partner นี่ครับผมเนี่ย summer tour นี่นะเออตอนนี้มีอาร์เซนอลกับมิลานใช่ป่ะก็คาดหวังว่าจะมีแมนยูบ้างไม่น่ามีมั้งนะจะอัพจะอัปเดตภาคแล้วนะครับผมไม่รู้มันจะมีหรือเปล่าเนี่ยเออตรงนี้ตัวแมนยูมันมาน้อยบ้างนะครับผมอยากคันคันอยากเปิดแพ็คแมนยูนะครับผมมีน้อยซะเหลือเกินนะฮะมีคนสงสัยว่าแพ็คนี้เนี่ยเวลาเราเปิดไปปุ๊บเนี่ยทำไมแพ็คมันไม่หายไปถูกป่ะปกติเวลาเราเปิดไปเนี่ยแพ็คมันจะหายไปใช่ป่ะอันนี้แพ็คนี้ยังอยู่เว้ยแล้วบางคนคิดว่าเอ้ยเหมือนพี่โคจะแจกเพิ่มหรือเปล่าวะอย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นครับคงไม่แจกแล้วล่ะนะครับผมเพียงว่าอาจจะระบบมันอาจจะแบบไม่ได้ตั้งไว้ว่าให้หายไปนะครับผมอย่าไป อย่าไปเพิ่งมีความหวังขนาดนั้นนะครับผมอย่าไปสร้างความหวังให้กับคนที่เขาเปิดได้ตัวไม่ดีเลยนะครับอันนี้มีตัวแมนยูว่าจำไม่ได้ละไม่มีฮะฮาการ์ดไฮไลท์นะไม่มีครับหรือว่าจะเปิดการ์ดเขียววนดีไหมอย่าทะลึ่งตึงตังมีตัวแมนยูหรือเปล่าเนี่ยเปลืองทองเอาทองไปละลายแม่น้ำบูโน่แฟร์นันเดสเรามีการ์ดร้อยหนึ่งร้อยสองอยู่แล้วนะครับไม่เปิดฮะไม่เปิดครับผมตอนนี้ทีมมันเริ่มแบบทีมมันเริ่มแบบมีตัวซ้ำแล้วนะเนี่ยถ้าคุณดูทีมใหม่ทีนึงนะก็เนี่ยมันก็เริ่มมีตัวถ้าอนาคตมันมีตัวใหม่มาเพิ่มเนี่ยมันก็จะต้องคิดแล้วเราเออเอาร่างเก่าร่างใหม่ร่างเก่าร่างใหม่คือแรกๆอ่ะแรกๆมันก็เริ่มท้าทายสนุกดีนะครับผมเนาะเพราะว่ามันค่อยๆสะสมสะสมไปเรื่อยแต่พอเริ่มได้ตัวมาเพิ่มขึ้นหรือว่าได้แพ็คมาอย่างเช่นซื้อแพ็ค full team มาแพ็คแมนยูนะโดยพร้อมโค้ชอโมริมเนี่ยพอมันมีแพ็ค full team ปุ๊บเนี่ยแต่ละตัวมันได้ง่ายขึ้นง่ายขึ้นใช่ป่ะมันก็เริ่มความท้าทายมันก็ลดลงไปลดลงไปลดลงไปเรื่อยๆนะเอาจริงๆนะครับผมเนาะมันมันไม่เหมือนกับตอนที่เริ่มเล่นใหม่ๆอ่ะตัวแรกๆมานี่ก็แบบโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นนะแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มรู้สึกอิ่มอ่าอยู่ตัวแต่ยังไม่ถึงอิ่มนะยังไม่ถึงอิ่มเพราะว่าทีมก็ยังไม่ได้สวยแล้วมากนะครับมีบางคนที่เป็นสาย full แมนยูครับผมโอ้โหเปิดแบบ epic เปิด big time epic showtime ของแมนยูถึงแม้ว่ามันจะมีตัวไม่เยอะนะในเกมนี้ที่เป็นตัวแมนยู epic big time แต่ก็เปิดกันรัวๆนะครับเนี่ยดินิสลอปีเตอร์ชไมเคิลนะผมไม่ได้ผมไม่ได้เปิดนะปีเตอร์ชไมเคิลเพราะตอนนั้นรู้สึกว่ามั่นใจโอนาน่า <laughs> พูดออกมาได้ไม่หรอกตอนนั้นเปิดไม่ได้ทองไม่มีทองหมดซะก่อนงบหมดซะก่อนนะครับก็ได้ประมาณนี้เออแล้วก็มีตัวใหม่ของแมนยูไงเอ็มเบโมไงแล้วก็คุณย่าไงเออว่าที่ว่าที่ตัวนักเตะในอนาคตนะครับรู้สึกว่าตอนนั้นผมไปแลกมาที่อยู่ในแพ็คดราก้อนบอลนะเออใช่ป่าวะใช่ป่าวะผมไปแลกมาแล้วมันหมดอายุไปแล้วนะเหมือนจะเป็นแพ็คดราก้อนบอลเก่าเนาะอืมไม่ใช่แพ็คนี้อ่ะ
A few moments later.
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ผ่อนคลาย relax relax นะครับผมหาสาระอาจจะไม่มีให้คุณ <laughs> ในคลิปนี้นะครับเป็นบรรยากาศในการเล่น full team นะครับผมดีไม่ดีเดี๋ยวผมอาจจะทำ full ดอร์ทมุนด์อีกสัก ไอ ดี หนึ่งดีไหมเดี๋ยวรอโจ๊บเบลลิงแฮมครับโจ๊บเบลลิงแฮมรู้สึกว่า showtime จะมาพรุ่งนี้ถูกป่ะนะครับดีไม่ดีอาจจะทำ full ดอร์ทมุนด์โดยโดยโดยรี ไอ ดี หาโจ๊บเบลลิงแฮมดีไหมเออได้โจ๊บเบลลิงแฮม showtime นะครับแล้วอนาคตมันอาจจะมีพวก epic นะครับอาจจะมีพวกเอ่อ big time ของดอร์ทมุนด์นะครับเช่นพวกเลวันดอฟสกี้นะครับผมจูดเบลลิงแฮมร่างเก่าๆนะครับผมหรือแม้กระทั่งจาดอนซันโชอะไรเงี้ยนะ epic big time ร่างร่างดอร์ทมุนด์ไงย้อนยุคอะไรเงี้ยนะอาจจะอาจจะมีตัวเก่าๆย้อนมาใช่ป่ะนะครับไม่แน่เหมือนกันนะไม่แน่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่ามันจะมีแบบเปิดฟรีป่ะไม่น่ามีเปิดฟรีเนาะไม่มีเปิดฟรีไม่รู้ว่าจะขยันรีหรือเปล่าเนาะเอออาจจะทำอีกหนึ่ง ไอ ดี แบบดอร์ทมุนด์ไงเสือเหลืองเสือเหลืองนะครับผมแล้วก็อีเวนต์นี้ก็จะไล่เคลียร์ให้เก็บทั้งหมดเลยถือว่าเป็นความท้าทายใหม่นะครับลองเล่นดูครับใครเบื่อหรือจำเจนะครับก็ลองสร้างความท้าทายให้กับตัวเองนะครับผมคุณลองหาจุดสนุกให้กับตัวเองนะอาจจะเล่นแต่ละแบบอาจจะไม่เหมือนกันนะบางคนก็ชอบเล่น My League บางคนก็ชอบเล่นแบบนู้นแบบนี้นะครับลองหาจุดที่ตัวเองคิดแล้วเพลินเล่นแล้วเพลินนะครับโดยเฉพาะทีมที่เราชอบทีมที่เราเชียร์นะครับมันก็จะได้อรรถรสไปอีกนะครับถึงแม้ว่าในชีวิตจริงมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความคืบหน้าของเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี เกลือแมนยูหวังว่าเดี๋ยว สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะมีตัวแมนยูมาให้เปิดกันเพิ่มขึ้นนะครับผมตอนนี้ก็เก็บทองไปก่อนนะครับสะสมทองไปก่อนนะครับ ส พันยี่สิบหก ว่ากันครับสำหรับเด็กผีนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อครับสวัสดีครับผม
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.